อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ นี้ผมมา พามาดูนะครับยางที่ ทาดินหมักนะครับ ดินหมัก อาจารย์ต้นนะครับ นี่ก็ก้อนหนึ่งก้อนนะครับ ดินหมัก นะครับ ทา อาทิตย์ครั้งนะครับ หน้ายางจะอวบขึ้นเลยเห็นไหมครับ หรือใครจะทา 10 วันครั้ง 15 วันครั้งก็ได้นะครับ ก็ ผสมกับ น้ำหมักสูตร 2อาจารย์ต้นนะครับ 5 ฝานะครับ ละลายครับ ดินหมัก อาจารย์ต้น ยางจะ ออกดีนะครับ นี่นะครับช่วงนี้ทางใต้ยางจะไม่ค่อยออก แต่เมื่อทา ดินหมักอาจารย์ต้นนะครับ นี่ ยางยัง คงออกดีนะครับแล้วน้ำยางก็ ข้นดีด้วยหน้ายางก็ สวยนะครับ ทาช่วงนี้ฝนจะชะล้างนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร นะครับ ออกดีนะครับ ก็มันจะไม่เหมือนกับ นี่ต้นเล็กนะครับก็ได้ประมาณนี้ มันจะออกไม่เหมือนกับ ยาเร่งน้ำยางนะครับ ต้นนี้ ยังไหลอยู่นะครับแต่เริ่มไหลช้า ไหลไม่เกินนะครับ ไม่เกิน3 ชั่วโมงก็หยุดบางต้นก็ ที่ต้นมันสมบูรณ์ดีก็จะ ไหล ช้าช้าหน่อยนะครับ จะหยุดไหลช้าหน่อย แต่หน้ายางนะครับดู ฝนตกก็หน้าก็มันก็ไม่ดำนะครับไอ้ที่ดำๆเป็นเศษ ขี้ยางนะครับที่ติดหน้ายาง ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ใช้ดีแน่นอนนะครับ สวนใครนะครับที่ เปลือกยางแข็ง ผมแนะนำเลยนะครับแนะนำเลย ขอแนะนำเลยว่าเอาดินหมักนะครับ ดินหมักสั่งซื้อดินหมักของอาจารย์ต้นนะครับ ดินหมัก ราคา 299 บวกค่าส่งอีก50 บาทนะครับคุ้ม ต้นนี้นะครับ เกือบ เต็มถ้วยนะครับ ใช้เพียงแค่อาทิตย์เดียวก็จะ มากรีดเราก็จะรู้สึกเลยครับเปลือกนิ่มขึ้น แล้ว ท่อน้ำยางก็เปิดดีขึ้น นะครับ ท่อน้ำยางเปิดดีขึ้น ท่อน้ำยางเปิดดีขึ้น นี่ต้นนี้ก็ครึ่งถ้วยนะครับนี่ครับ มันจะหยุดไหลเร็วนะครับ ต้นที่ มันไม่สมบูรณ์มันก็ธรรมดานะครับเป็นปกติ นี่คือความปกตินะครับ ของยาง นะครับถ้าใส่ ยางที่ทาสารเร่งน้ำยางมันจะ หยุดไหลช้านะครับมันไหลนานนะครับ ไหลนาน แล้วเสี่ยงต่อโรคยางตายนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับรอยที่ผมทานะครับดิน ตอนนี้ฝนน้ำฝน ยังไม่ชะล้าง ข้างล่างพอทา เสร็จ ฝนตกนะครับ แปลงนี้เป็น แปลงรองนะครับ แปลงรองที่ ผมกรีดของน้องสาวนะครับ ก็ แปลงนี้ น้องด้านะครับกรีดเนี่ยน้องด้ากรีดนะครับ เปลือกจะนิ่มนะครับเปลือกนิ่ม แล้ว การที่เราใช้ดินหมักมันก็จะ ช่วยให้ หน้ายางนะครับไม่เกิดเชื้อรานะครับไม่เกิดเชื้อรา ในท่อน้ำยาง ยังไหลอยู่นะครับ คือถ้าทำขี้ยาง2มีดก็เต็มถ้วยนะครับ บางต้นก็2มีดก็ไม่จุนะครับต้อง มีถ้วยสำรอง ต้นนี้ ก็ออกดีนะครับ เปลือกนิ่มมากนะครับเปลือกนิ่มเปลือก ยางจะไม่กินคมมีดเลย ผมใช้ก็ รู้เลยนะครับ ว่า ใช้แล้วได้ผลดีจริงๆบำรุงยางต้นนี้เป็นยาง ที่ไม่ได้ทำการติดตานะครับก็ มันจะออก ประมาณนี้นะครับ มันจะออกไม่เยอะ แต่ดีที่ ได้ดินหมักอาจารย์ต้นมาก็ ทา หน้ายาง ต้นนี้ไม่ได้ทานะครับเพราะว่าเพิ่งเปิดหน้า แล้วก็ฝนมันตก ส่วนต้นที่ได้ทำการทาก็จะ ออกดีนะครับ ช่วงนี้ก็ จะถางอยู่นะครับแต่ยังไม่ได้ถาง นี่นะครับ ผมอยากให้ ดู หลายๆต้นนะครับ ในภาพรวมนะครับ ไม่ใช่ ให้ดู เพียงแค่ต้นที่ออกอย่างเดียวนะครับ ยาง มันก็ ออกแบบปกติ นะครับ ไม่ใช่ออกแบบใส่สารเร่งน้ำยางนะครับ ผม ยืนยันนะครับ เนี่ยว่าไม่ ในดินหมักนะครับกับน้ำหมักไม่มีสารเร่งน้ำยางนะครับ เป็น น้ำหมัก จุลินทรีย์ เป็นน้ำหมักอินทรีย์นะครับ แล้วดินก็เป็นดินหมัก อินทรีย์ ไม่มีสารเคมี เจือปนไม่มีสารเร่งเจือปน ก็ลอง สั่งซื้อไปใช้ดูนะครับ ได้ผลดีแน่นอนนะครับผลตอบรับ พอใจแน่นอนนะครับดู เนี่ยน้องด้ากรีดนะครับ แผลที่บาดมันก็จะแห้งนะครับแห้ง ไม่มีน้ำออก ถ้าเราทาดินหมักอาจารย์ต้นนะครับ มีน้ำฝนมันชะล้างออกไปหมด แล้วฝนตก ยังไหลอยู่นะครับ แต่มันเริ่มไหลช้าลงช้าลง ยางถ้าเรา ไม่ใส่ปุ๋ยก็ จะออกประมาณนี้นะครับ ถ้าเราใส่ปุ๋ยด้วยก็จะออกมากกว่านี้ เยอะกว่านี้ ยิ่งเราทาดินหมักบำรุงหน้ายาง รักษาหน้ายางป้องกัน โรคหน้ายางตายนึ่ง โรคหน้ายางเน่า นะครับได้ผล 100% นะครับ ไม่เกิดเชื้อราแน่นอน เนี่ยนะครับดูนะครับ อยากให้ดูหลายๆต้นนะครับ ผมพาเดินดูหลายๆต้น เพื่อให้ ได้เห็นภาพรวมนะครับ ไม่ใช่ ให้ดูเพียงแค่ ต้นที่ออกอย่างเดียวนะครับ มันต้องดูภาพรวมนะครับ แล้วก็เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรอาจารย์ต้น ผมจะคอมเมนต์ไว้ ใต้คลิปนะครับ ผมจะปักหมุดไว้ ก็โทรสั่งซื้อกับอาจารย์ต้นโดยตรงเลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทาง ขนาด น้องดากรีดนะครับ ถ้าผมกรีดจะออกเยอะกว่านี้ เนี่ยภาพรวมนะครับ ภาพรวมต้นเล็ก ก็จะออกประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าต้นโตนะครับ ต้นโตๆเนี่ยครับถุงดินหมักที่ผมทานะ น้ำฝนมัน เข้าไปในถุง ผมแขวนไว้เพื่อที่จะ ให้ FC ได้ดูนะครับ เวลามาถ่ายคลิป ว่าผมใช้จริงๆ ไม่ได้ แค่ รีวิวให้ดูนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งนะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สั่งซื้อไปใช้ได้เลยนะครับ ดินหมัก อาจารย์ต้น อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ